สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวตลาดโรงเกลือกันนะคะ พี่น้องตลาดโรงเกลือที่ อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ บางส่วนก็เปิดนะคะ พี่น้องบางส่วนก็ยังปิดอยู่นะคะ นี่นะคะ จะพาไปตลาดโรงเกลือกันจ้า นี่นะคะ เส้นทางไปตลาดโรงเกลือนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะคะ พี่น้องเป็นทุ่งนาเป็น ไร่อ้อยอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้อยู่ติดชายแดนกัมพูชาเลยนะคะ นี่เรามาทางลัดนะคะ พี่น้องอันนี้ ไม่ถึง10 นาทีนะคะ จากบ้านมาก็ มาถึงตลาดกัมพูชานะคะ นี่นะคะ เราเลี้ยว ไปทางไร่อ้อยก็จะถึงนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ตลาดกัมพูชาจากพี่น้องพาไปเที่ยวตลาดกัมพูชากันนะคะ ช่วงนี้มองไปทางไหนก็เขียวขจีนะคะ พี่น้องเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ คนทำไร่ทำนาทำป่าอ้อยกันนะคะ นี่นะคะ ตรงไปจ้า พาไปเที่ยวตลาดโรงเกลือกันนะคะ สวัสดีจ้า ตอนนี้ Nada อยู่ที่ ตลาดโรงเกลือนะคะ พี่น้องตลาดโรงเกลือจ้า นี่แหละจ้าบรรยากาศภายในตลาดโรงเกลือนะคะ ก็ จะมีร้านเปิดเป็นบางร้านนะคะ แต่ก็ถือว่าเงียบอยู่นะคะ นี่นะคะ ตลาด โรงเกลือจ้า ตลาดโรงเกลือ ตลาดโรงเกลือนะคะ ส่วนมากร้านที่เปิดจะเป็นร้านของคนไทยนะคะ ของคนไทยค่ะ ร้านของเขมรก็มีส่วนน้อยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นร้านคนไทยนะคะ จะมีเสื้อกันหนาวอะไรแบบนี้นะคะ ที่มาขายนะคะ ไปจ้ะจะพาดูนะคะ พี่น้อง อยู่ที่ตลาดโรงเกลือจ้า นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น พวกเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเปิดเป็นบางส่วนนะคะ พี่น้อง นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ ผู้คนก็เงียบนะคะ ไม่ค่อยมีคนค่ะพี่น้อง บางคนเขาก็ไม่รู้ว่า ตลาดกัมพูชาเปิดอะไรแบบนี้นะคะ นะคะ แฟน Nada แกมาดูเสื้อหนาวนะคะ พี่น้องมาดูเสื้อใส่กันหนาวค่ะ นี่นะคะ ตลาดนัดนะคะ ตลาดโรงเกลือจ้า ตลาดโรงเกลือจ้า นี่นะคะ เป็นพวกเสื้อยืดเสื้ออะไรแบบนี้จ้ะ
ไปก็ได้
ไปดูรองเท้าเหรอ ไปดูรองเท้า
Papa, you want shirt ยาว
ไม่ค่อยมีไหม
นี่ นี่แข็ง
แข็งอ่ะ นี่นะคะพี่น้อง
So many white with me.
นี่นะคะ เป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรเยอะอยู่นะคะพี่น้อง นี่นะคะเป็นกระโปรงเป็นเสื้อยืด อันนี้เป็นกระโปรงยีนอะไรพวกนี้นะคะเป็น เหมือนอะไรนะนิมิสอะไรนะ กระโปรงยีนนะคะพี่น้องอันนี้เป็นร้านขายกระโปรงยีนจ้า นี่นะจ้า ก็มีสวยๆอยู่นะคะพี่น้องมีสวยๆอยู่จ้ะเนี่ยจ้ะ เป็นกระโปรงยีนนะคะตลาด โรงเกลือจ้าตลาดโรงเกลือนะคะ นี่นะคะพี่น้องภายในร้านนะคะภายในร้าน นี่นะคะเป็นกระโปรงนะคะ กางเกงเยอะมากค่ะกางเกง นี่นะคะโอ้อันนี้เป็นกระโปรงยีนนะคะพี่น้องสวยๆจ้ะนี่นะคะ นี่นะคะ เป็นกระโปรงค่ะ สวยๆนะคะพี่น้องราคาไม่แพงนะคะนี่นะคะ ตลาดนัดนะคะ ค่ะ แฟน Nada ก็เดินไปเดินมานะคะเดินดูเสื้อผ้ากันจ้ะอันนี้ก็ร้านเสื้อยืดโดยเฉพาะเลยค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ ร้านขายเสื้อยืดนะคะ ส่วนมากก็ยังไม่ได้แกะออกมาจากห่อจ้ะ เนี่ยจ้ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดกันนะคะเพิ่งเปิดกันไม่กี่วันค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ ตลาดโรงเกลือ นี่นะคะ ผู้คนก็มาเป็นบางส่วนนะคะพี่น้องแต่ก็ไม่มากนะคะไม่มากค่ะ ส่วนมากที่เปิดร้านก็จะเป็นคนไทยมากค่ะ คนเขมรส่วนน้อยนะคะที่จะเปิดร้านค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นพวกเสื้อยืดนะคะเป็นพวกเสื้อยืดอะไรพวกนี้นะจ๊ะนี่นะคะพี่น้อง เสื้อยืดเยอะมากจ้ะ ตลาดโรงเกลือจ้าบรรยากาศตลาดโรงเกลือ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศนะคะ
You color.
บิ๊กปะ ทหาร ไปโกชู ไม่มีหรอกปะ ตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรมนะคะพี่น้องเป็นฝั่งกัมพูชาเห็นตึกสูง2ชั้นนะคะ นู่นนะคะเป็นตึกเป็นชั้นๆนะคะ3-4ชั้น5-6ชั้นนู่นนะคะเป็น ฝั่งของกัมพูชานะคะพี่น้อง ฝั่งของกัมพูชาค่ะ เนี่ยค่ะตลาดโรงเกลือนะคะตรงที่ Nada เดินอยู่นี่เป็นตลาดโรงเกลือนะคะ นี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นรองเท้ามือสองนะคะพี่น้องที่ตลาดโรงเกลือจ้าเนี่ยจ้ะ รองเท้ามือสองค่ะ รองเท้ามือสองนะคะ ป้าไปทางนู้นไปเลย วอล์กไปทางนู้น อันนี้เป็นถุงเท้านักเรียน เยอะมากค่ะพี่น้องเป็นถุงเท้าอะไรพวกนี้นะคะเป็นหมวกเป็นถุงเท้าจ้า นี่นะคะตลาดโรงเกลือนะคะถูกๆค่ะ กางเกงลงกางเกงช้างมีหมดนะคะพี่น้อง1ชุด80 บาท2ชุด150 บาทอันนี้เป็น เสื้อเด็กนะคะพี่น้องเสื้อเด็กเสื้อกีฬาอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะตลาดโรงเกลือจ้า เนี่ยจ้ะ รองเท้านะคะรองเท้ามือสองค่ะ พี่น้อง วันนี้พาเดินเที่ยวนะคะพาเดินเที่ยวตลาด โรงเกลือจ้า รองเท้ามีหลากหลายยี่ห้อนะคะอาดิดาส ไนกี้อะไรมีหมดนะคะ มีหลาย นี่นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นรองเท้า ฟิตเนสนะคะเป็นรองเท้าฟิตเนสจ้า นี่นะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะตลาดโรงเกลือจ้า อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะคะบรรยากาศที่ตลาดโรงเกลือจ้าเนี่ยจ้า เข้าไปดูทางนี้ค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศร้อนนะคะอากาศร้อนจ้าที่ตลาดโรงเกลือจ้าอุ้ยอันนี้รองเท้าเยอะมากค่ะพี่น้องนี่นะจ๊ะ นี่นะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนมานะคะรองเท้าก็เลยเยอะนะคะพี่น้องนี่นะคะ แต่เป็นรองเท้ามือสองนะคะเป็นรองเท้ามือสองจ้า นี่นะจ๊ะ พาชมรองเท้ามือสองนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแผนกรองเท้าหมดเลยนะคะแผนกรองเท้าจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้รองเท้าผ้าใบ รองเท้าไว้ออกกำลังกายนะคะ นู่นนะคะพี่น้อง ยี่ห้อนิวยอร์ก ยี่ห้อมีหลากหลายยี่ห้อจ้า นี่นะคะ เท้าเยอะมากจ้ะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่น้องสวยๆจ้ะ เอาไว้ออกกำลังกายนะคะสวยๆจ้า นี่นะคะพี่น้อง โอ้สีเดียวกันหมดเลยนะคะรองเท้าเยอะมากค่ะ พี่น้อง รองเท้าเยอะมากเลย นี่ถ้าใครสนใจมาซื้อได้นะคะที่ตลาดโรงเกลือจ้า รองเท้าเยอะมากค่ะพี่น้องนี่นะจ๊ะ ฝั่งนู้นก็เป็นรองเท้านะคะอันนี้เป็นรองเท้าโดยเฉพาะเลยค่ะพี่น้องนี่นะจ๊ะ ตลาดโรงเกลือนะคะรองเท้าเยอะมากค่ะ จ้ะ นี่นะคะพี่น้องสวยๆเลยจ้า เลือกเอานะคะใครอยากได้แบบไหนจ้า นี่นะคะพี่น้องสวยๆจ้ะ
มีสีอื่นอีกไหมชอบสีไหนถามเลย
ชอบสีไหนเลือกได้เลยจ้า ชอบสีไหนเลือกได้นะคะช่วงนี้เยอะมากค่ะรองเท้าจ้า นี่นะคะ ตลาดรองเท้ามือสองนะคะตลาดโรงเกลือจ้า ก็เปิดเป็นบางร้านนะคะพี่น้องยังไม่เปิด100%นะคะยังเปิดเป็นบางร้านอยู่จ้ะนี่นะคะ รองเท้ามือสองนะคะ รองเท้าสวยๆจ้านี่นะคะ เยอะมากนะคะพี่น้องอันนี้เพราะว่าด่านมันปิดนะคะด่านปิดแล้วก็ ไม่ค่อยมีคนมาซื้อนะคะรองเท้าก็เยอะอย่างที่เห็นนี่นะคะพี่น้องนี่นะคะ มีทุกยี่ห้อนะคะพี่น้องนู่นนะคะ ราคาไม่แพงมากนะคะพี่น้องแต่บางคู่ก็ประมาณ300 400 200กว่าบาทอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ราคาก็จะอยู่ช่วงนั้นนะคะ นี่นะคะเยอะมากจ้ะ รองเท้านะคะรองเท้าจ้า รองเท้ามือสองเด้อจ้า ใครอยากได้แบบไหนมาเลือกเอาเด้อจ้านี่นะจ้า มีทุกยี่ห้อนะคะของผู้หญิงของผู้ชายมีหมดเลยค่ะ นี่นะคะ นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะพี่น้องรองเท้านะคะเยอะมากจ้า เลือกไม่ถูกค่ะพี่น้องมันเยอะเกินนะคะเยอะเกินแล้วก็เลือกไม่ถูกนะคะรองเท้า นี่นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ เยอะมากจ้ะ มากรองเท้าฟิตเนสอะไรมีหมดเลยนะคะพี่น้อง ช่วงนี้พันเนินเทินทึกค่ะพี่น้องเอ้ยตลาด รองเท้านะคะตลาดรองเท้าจ้า พี่น้อง พาชมตลาดรองเท้ามือสองนะคะ เนี่ย Nada ก็ได้น้ำแก้วหนึ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศร้อนนะคะมาเดิน ตลาดโรงเกลือจ้ะพี่น้องตลาดโรงเกลือนะคะ ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้า ตลาดมือสองจ้า นะคะรองเท้านะคะรองเท้าเยอะมากจ้ะ ตลาดรองเท้ามือสอง นี่นะคะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะพี่น้องเยอะมากจ้ะรองเท้าช่วงนี้นะคะรองเท้าเยอะมากจ้ะ รองเท้ามือสองจ้า นี่นะคะพี่น้องฝั่งนี้ก็ เยอะค่ะเยอะมากๆค่ะนู่นนะคะพี่น้อง เอ้ย เป็นตะกร้าตะกร้าเลยนะคะ มาเลือกเอาเลยจ้าเลือกเอานะคะ นี่นะคะ เยอะมากจ้ะรองเท้าเยอะมากจ้ะ
អើយកំងបុកល្ហុងមិញកំងអីគេខ្លះហើយ
เยอะมากนะคะรองเท้าจ้ะ นี่ ฝั่งนู้นก็เยอะค่ะพี่น้องฝั่งนู้นก็มีนะคะ
យក steak ខ្ញុំមួយដែរខ្ញុំយក steak មួយយក steak មួយ
ตลาดรองเท้าจ้า
យកមកខ្ញុំចាយទៅមកហើយសុំ
นี่นะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะตลาดโรงเกลือจ้า ตลาดโรงเกลือเด้อจ้า อันนี้ของผู้ชายของผู้หญิงมีหมดนะคะพี่น้อง นี่นะคะ งานแท้งานก๊อปมีหมดจ้า พี่น้อง รองเท้ามากเยอะมากจ้า ป้าทางนู้นมากๆทางนู้นมากๆโอเพน
มากมากอันนี้ของแท้
ของแท้เหรอ
ไม่ใช่มีเยอะไม่มีเยอะเลย อันนี้ original ไม่ใช่เยอะแยะ มีเยอะแยะของไม่
ไม่ใช่มือสองเหรอนี่มือใหม่เหรอ
ของหัวเลย
ฮะ
ของหัวมือสอง
มือสอง
จ้าของใหม่นี่เยอะเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ของใหม่เยอะแยะ
กองมาเยอะๆ
อันนี้ของแท้ original เยอะ
โกโฮมก่อนก็ได้ นี่นะคะพี่น้องตลาดโรงเกลือนะคะ อันนี้ก็จะขายพวก นี่นะคะพี่น้องอุปกรณ์เครื่องเสียงติดรถติดอะไรแบบนี้จ้ะ อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะที่ใช้ที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับรถกับอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะพี่น้อง เยอะแยะมาก นี่นะคะ อันนี้ เราขึ้นเครื่องบินอะไรที่ว่าหมอนรองคออะไรมีหมดนะคะ อันนี้เป็นพัดลมไซส์เล็กจ้า นี่นะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับรถนะคะเกี่ยวกับรถจ้า บางร้านก็ยังปิดอยู่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ขาย อุปกรณ์เครื่องเสียงนะคะ เกี่ยวกับ รถนะคะ พี่น้อง อันนี้ลำโพงเพลงอะไรแบบนี้นะคะนู่นนะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะ ไปฝั่งนู้นก็เข้า ไปกัมพูชานะคะ พี่น้องแต่ด่านยังไม่เปิดจ้า นี่นะคะ บางทีคนกัมพูชายังไม่กลับบ้านนะคะ พี่น้องก็สามารถเปิดได้ค่ะ เพราะว่าก็พักอยู่ที่นี้เลยค่ะ พี่น้อง แต่ถ้าคนกลับไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง พาเดินชมนะคะ พาเดินชมตลาดโรงเกลือจ้า แฟน Nada แกก็ชอบมาเดินนะคะ พี่น้องเพราะว่า แกไม่รู้จะไปไหนค่ะ อันนี้กางเกงตัวละ50 บาทจ้ากางเกงขาสั้น ตัว50 บาท นี่นะคะ โอ้อันนี้เป็นไฟมากๆค่ะพี่น้อง นู่นนะคะ อันนี้เป็น ขายเกี่ยวกับหลอดไฟนะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ หลอดไฟ นี่นะคะ
หลอดไฟไหม
ป้า อันนี้ลายมากๆ same home Nada ที่ Nada sell โฮมโปรอ่ะ
Oh,
เนี่ย
oh,
อันนี้หลอดเท่าไหร่น้อง อันนี้หลอดเท่าไหร่อ่ะ
เอาค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้หลอดเท่าไหร่
อันนี้หลอดละ120จ้า
120เอง
จ้าสว่าง
Wow.
ไป sell โฮมโปร
นะ
big money
ประหยัดไฟนะแค่ได้ 100
ก็ไม่รู้นั่นแหละไป sell โฮมโปรแล้วอ่ะ
เอาไหมพี่หลอดละ 100
ไม่เอาแล้วซื้อแล้ว ไปซื้อโฮมโปรแล้วไม่คิดว่าที่นี้มี
โอ้ยเนี่ยเจ๊
คิดว่าเขายังไม่เปิดกันที
สว่างกว่าของเจ๊ด้วยเนี่ย
โอ้ป้าดูน่ะ สว่างโล่เลยป้าโน่นนั่น
นี่ค่ะ แม่นอนสัก ไอ้อันนึงอ่ะ
ย้ายมาขาดก่อนเข้ามาซื้อ อันนี้เป็นอะไรนะนี่เป็นอะไรไฟจิตจิตจ้นเลย นี่นะคะ อันนี้พัดลมตัวเล็กๆ
Papa he sell he small that he no sell that. Very small no sell that.
กุญแจลูกเล็กๆมีขายไหมที่นู้นมีป้าที่ใดโลตัสมี นี่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟจ้า นี่นะคะ มีหมดนะคะพี่น้องเนี่ย รถไฟฟ้ารถอะไรมีหมดเด้อจ้ารถจักรยาน ตลาดโรงเกลือนะคะรถนั่งเด็กอะไรเด็กมีหมดค่ะ ป้าหนูฟอยูฮันนี่กุด
Ah,
<laughs> โอ้มากๆ โน่นโน่น
anybody sit down there.
โน่น
Ah.
<laughs> นี่นะคะพี่น้อง นี่เป็นรถเครื่องนะคะรถเครื่องไฟฟ้าจ้า มีหมดเลยค่ะพี่น้องนุ่นรถเด็กเล่นอะไรเล่นมีหมดค่ะ นี่นะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะตลาดโรงเกลือจ้า นี่นะคะ อันนี้เป็นห่วงยางเอาไว้เล่นน้ำนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถจักรยานจ้า นี่นะคะ มีหมดนะคะที่ตลาดโรงเกลือค่ะ นี่นะคะ รถเด็กรถอะไรก็มีหมดนะคะ นั่นนะคะพี่น้อง ร้านก็เปิดเป็นบางส่วนบางส่วนก็ยังไม่เปิดนะคะพี่น้อง นี่นะคะ รถไฟฟ้ารถจักรยาน มีหมดจ้า อันนี้เป็นปลั๊กไฟนะคะพี่น้องปลั๊กลงปลั๊กไฟ อากาศก็ร้อนเหมือนกันนะป้า
Huh?
ฮอตนะ ร้อนเหมือนกันนะคะอากาศร้อนจ้า ตลาดโรงเกลือ
What you look at you look shoes I don't know. You look shoes I know.
ถ่ายแล้ว อันนี้ for you คานฮอตป้าแต่ว่า
Huh?
ฮอต โอ้อันนี้มากๆนี่คุ้มค่านี่
I mean from Netherlands, good, no, no,
ถ้าประเทศไทยฮอต
Huh?
นู่นหนักมากๆป้า
Hey, mak, here, no cafe, no go here.
តែបើការអញ្ចឹងទៅបានប៉ះឲ្យផងគាត់តែកវីដៃក៏ដើរទៅតែក៏វាទៅដែរតែវាស៊ីបាយយើងឃើញហើយយើងដាក់បាយស៊ីរាល់ថ្ងៃហ្នឹងណា
I go there.
ไปร้อน กัด ใน ตลาดโรงเกลือจ้า ก็จะเปิดร้านเป็นบางส่วนนะคะ บางส่วน ชาวกัมพูชาเขายังไม่กลับบ้านเขาก็เปิดร้านได้จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าคนไหนกลับไปแล้วก็ออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าด่านยังไม่เปิดค่ะ นี่นะคะ ด่านยังไม่เปิดนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ไปจ้าตรงไปจ้า ตลาดโรงเกลือ ตลาดโรงเกลือจ้า คนก็ยังน้อยอยู่นะคะ คนยังไม่เยอะมากค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้า มารับชมและมาเป็นกำลังใจจ้า ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ Nada ก็พามาเที่ยวตลาดโรงเกลือค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ติดบ้านนะคะ ตลาดโรงเกลือจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ Nada นะคะ ขอบคุณค่ะ